ประวัติศาสตร์ศิลปะ
อาจารย์ตอนสอนอยู่วิไลครูในวิชาอะไรครับ
ใช่ สอนวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ
ประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วก็มีสอนดออิ่งอะไรด้วยไหม
ให้เด็ก ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่เรียนวิชาเลือก
อ๋อครับ
เขาก็จะมา แต่ถ้าเป็นเด็กเอกศิลปะก็คงจะพาไปใกล้ๆหน่อยเช่นวัดพระธาตุเชิงชุม หรือวัดพระธาตุดุมหรือวัดพระธาตุอะไรที่มี
อา อาจารย์เรียนศิลปะนี่สาเอกอะไร เฉพาะอาจารย์นะ
อ๋อที่ผมเรียนอยู่ที่พ่อช่างนี่ผมเรียนอยู่ห้าปี
อืม
ผมอยู่ เอกจิตรกรรม จิตรกรรมเอกวาดเอกวาด
เพราะเพราะช่าง
เพาะช่าง
ห้าปีเลย
ห้าปีเลย
ไม่ไม่ได้เข้าศิลปากร
ไม่ แล้วผมก็มาต่อ
อ๋อ
ที่ ศรีนครินทรวิโรฒ
อืมมา
ทำปริญญาต่ออีก
มาต่อปตรี
ก็ ครับ
เอกอะไร
ก็เอกศิลปะเหมือนกัน
โอ้ ไม่ไม่ได้เข้าศิลปากร
ไม่ไม่ไม่
โอ้เด็กเด็กพ่อช่าง
เด็กพ่อช่างแท้ๆเลย
ลูกหม้อเลยนะเนี่ยอาจารย์จำได้ไหมว่าว่าว่าพศเท่าไหร่
ผม ผมไปเรียนเพาะช่างตั้งแต่ปีพศผมจบม หก จะเข้าปีศูนย์สี่นี่แหละสองพันห้าร้อยสี่
อุ้ย เลอผมเพิ่งเกิด
เอา แล้วผมก็อยู่ก็เรียกว่าประโยคครูประถม
<laughs> ใน
เรียนสามปีนะแล้วก็ต่ออีกสองปีประโยคครูมัธยม
ข่าว โอ้ปม
สายจิตรกรรม
อืม
สายวาดแล้วก็ เพื่อนๆก็ไปต่อที่ศิลปากรหลายคนที่ผมไม่ชอบ
อืม
ผมก็ ต้องต้องการจะเป็นครูศิลปะ
ใครเป็นผอหรือครูใหญ่สมัยนั้นของพ่อช่าง
ศิลปะ โอ้สมัยนั้นก็อาจารย์ตั้งแต่ เขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ ท่านแรก ตายแล้วจำชื่อไม่ได้แล้ว ไม่ทัน
ไม่ไม่ทันอาจารย์จิตบัวบุตร
ไม่ทันพอดีท่าน
เกษียณก่อน
เสียก่อนแล้วผมก็มาเจออาจารย์หนึ่งแล้วก็ จากนั้นก็ ผมก็จะเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์
โอ้โหที่เรียนเรียนสีน้ำ
คงได้ยินนะ ใช่
มือหนึ่งของประเทศไทยนั่นเนี่ยอืม
ใช่ ท่านสิ้นละท่านเป็นคนอุบล
อ่าครับ
แล้วก็ อาจารย์ประพันธ์ อาจารย์แสวงประพันธ์นี่ปั้นเก่ง
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ ท่านอาจารย์สุจริตนะชื่อสุจริตนั่นก็สอนทางด้านจิตรกรรม
อืม
แล้วก็ มีท่านอาจารย์อีกหลายท่านบางทีผมก็จำชื่อท่านไม่ได้
ครับ อาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์เนี่ย อาจารย์เรียนสีน้ำโดยตรงเลยใช่ไหม
ครับ
งั้นงั้น
ท่าน
รูปรูปนี้เป็นสีน้ำหรือสีน้ำมัน
สีน้ำ
โอ
สีน้ำ
้ อาจารย์อาจารย์ได้ แนวคิดหรือเอ่อใช้คำว่าอะไรดีอิทธิพลไหมอิทธิพลจากอาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์ไหม
ผมจะได้จากท่านอาจารย์เฉลิมนาเกลาคือท่าน ชอบสีม่วง
อื
สังเกตภาพผม
ม
ค่อนข้างจะเป็นสีม่วงอย่างรูปนี้ก็
อืมนี่คือพระธาตุดุม
พระธาตุดุมพระธาตุดุม
นี่ก็ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
มันมีชื่ออยู่
พระธาตุดุมสกลนคร คงใกล้ๆกันแหละเนาะ
ครับ แล้วก็ ผมจะได้อิทธิพลจากท่านอาจารย์เฉลิมมาก
อื
ท่านจะเขียนออกโทนสีม่วง
ม ครับผมครับผม
แล้วก็ จะ ไปคลุกคลีอยู่กับพี่ พี่กมล
โอ้ดรกมล
กมลทัศนชาลีนะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ
โทษครับ
เป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่ง
ตอนนี้ถ้าอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับโทษครับ
ผมนี่ ย่างเข้าไปสิบเอ็ดละ
แปดอ๋อผมนึกว่าเจ็ดสิบเก้านะ
ไว้
โอ้ผมนับผิดแล้วเนี่ยแปดสิบเอ็ดแล้วเหรอ
ย่างเข้าไปสิ
ถ้าอาจารย์กมลแก่กว่าสองปี
ปี ปีหรือสองปีนะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ผมก็จะไปดูพี่กมลนี่ทำไมแกขยันจังฮะ
อืมเป็นไงบ้างครับ
ก็จะอยู่ในห้องวาดก็จะวาดแกแล้วแกจะเอาเฟรมเปล่าแกมาลบลบแล้วก็จะวาดใหม่
วาดไปวาดมาอยู่นั่นแหละ
เออ ศิษย์รักของอาจารย์เฉลิม
อื
พี่กมลนี่
ม
เป็นเขาเรียกว่าโกลเด้นบอยหมายถึงว่าเป็นเด็กที่ช่วยอาจารย์เฉลิมมากงานอะไรต่ออะไรนะ
อืม อื
ทีนี้เวลาแกจะไปเมืองนอกนะอาจารย์เฉลิมน่าแนะนำกมลไปอเมริกาเลย
ม อืมครับ
ไปอยู่นั่น ทีนี้แกเป็นสองสัญชาติ
อืม อ่าครับครับฝีมือ
และแกก็จะมาบ่อยๆ
ท่านอาจารย์เฉลิม นาคีรักษ์เวลาจะวาดสี สีน้ำเนี่ยถ้าอาจารย์บอกเคล็ดลับวิชาหรือแนวคิดยังไงไหมครับ
แอบดูท่านทำ กลัว เด็กทุกคนจะกลัวอาจารย์เฉลิมมาก
ท่านดุไหม
ไม่ดุแต่ท่านวางท่าทางน่ะ
อืม
ขอโทษนะเราเห็นแล้วก็ใจฝ่อแล้ว สมัยก่อนนู้นเด็กทุกคนดูดบุหรี่เขาไม่ห้ามนะ
<laughs> อ๋อครับ
พออาจารย์เฉลิมมาบุหรี่มันทิ้งกันหมดเลย
อ๋อ
เรียบร้อยนะแต่โชคดีที่ผมไม่ดูดบุหรี่
อืม ครับผม
แล้วแกจะสอนพวกวิชาครู
อืมครับ
ครูศิลปะ
ครับ
แกดูหน้าตาแกดูดุแต่แกตลกอ่ะ เออ
อ๋อ
อาจารย์เฉลิมมีวิธีการสอนแปลก
ท่านท่านท่านให้คำแนะนำเรื่องงานศิลปะ งานวาดสีน้ำอย่างไรบ้างครับ
อ๋อท่านบอกว่าต้องฝึกบ่อยๆ
ฝึกบ่อย
แล้วก็ถ้าเราชอบสไตล์ไหนก็พยายามยึดไว้เพราะว่าสีน้ำนี่ หนึ่งอยู่ที่ว่า คุณจะออกเป็นโทนไหน
ๆอืม
อย่างท่านอาจารย์นั้นโทนสีม่วง
อื
บางคนออกเป็นโทน
ม
สีแดงก็มีบางคนก็โทนเย็นก็แล้วแต่ก็พยายามยึดหลักไว้นะแล้วก็
อืม อืม
ข้อสำคัญอย่าทิ้ง
อืม
อย่าทิ้งพู่กัน
อย่าทิ้งพู่กัน
ใช่วาดบ่อยๆเพราะวาดบ่อยเลยมันก็จะเก่งขึ้นมาเองท่านบอก
อืม ครับผมครับผมแล้วแล้วตัวอาจารย์ ไงงานศิลปะเนี่ยอาจารย์คิดว่าอะไรคือเด่นที่สุดของของตัวอาจารย์เอง
อ๋อของผมนะครับ
อ่าใช่ใช่
อ๋อผมนี่ก็จะชอบทางสีน้ำ เพราะผมจะมาทางด้านจิตรกรรมหมายถึงภาพวาด
อืม อืม
สีน้ำมันสีอะคริลิกผมก็ เป็นแต่ผมไม่ชอบ
อืม
ผมจะเน้นทางสีน้ำผม
สีน้ำสีน้ำอืม
สีโปสเตอร์ผมก็ไม่ค่อยชอบ ผมก็จะวาด สีน้ำมาตลอด
อืม
โดยเฉพาะว่า อาจจะเป็นคนแรกๆที่ จัดนิทรรศการ ของตัวเองนะที่ราชภัฏสกลนคร
ครับผม
ผมจะจัดผมเองทำเองผมก็จะเชิญท่านอธิการมาเปิด
อืม อืมแล้วก็
ผมจะจัดที่ห้องสมุดบ้าง บางทีอาคารไหนว่างๆผมจะไปจัดจัดคนเดียว
มีมีปีละครั้งหรือว่าเอ่อรูปรูปเยอะแล้วค่อยค่อยนำเสนออย่างนั้นหรือเปล่า
ครับรูปเยอะหมายถึงว่าต้องสะสม
เอ่อประมาณประมาณเท่าไหร่ขึ้น
สะสม อย่างน้อยๆก็ สักสามสิบรูปขึ้นไป
โอ้ แล้วรูปเหล่านั้นมันหายไปไหนหมดแล้วครับอาจารย์
โอ้ก็นั่นนะสิผมก็ยังว่าเอ๊ะผมน่าจะเก็บ หนึ่งนะที่มันไม่อยู่คือบางคนก็ก็ขอซื้อไป
อืม
บางทีผมก็อาจจะมอบให้กับผู้ที่มาเปิดงานให้ผม
อืม
บางครั้งก็จะเก็บ บางครั้งก็หายไปเลย
อืม
หายไปเพราะว่ามัวแต่ย้ายห้อง
อืม
ย้ายบ้านเนี่ย มันก็
อืม
จะหายเรี่ยราดไปหมดเลย หลังๆมานี่ ผมต้องเก็บละ จะมีอีกห้องหนึ่งนะอยู่ตรงนู้นติดๆ